สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่องpoommanee baandin 3ข้อควรรู้ปลวกขึ้นบ้านดินปลวกขึ้นบ้านได้อย่างไรนะคะ ข้อที่1เลยค่ะนี่ค่ะ วงกบประตูหน้าต่างที่เป็นไม้นะคะแม้กระทั่งเป็นไม้เป็นเศษกระดาษเป็นอะไรหลายๆอย่างที่เป็นอาหารของปลวกนะคะแม่เหน่งก็มาสอบดูนะคะว่ามีปลวกไหมค่ะ เนี่ยค่ะเป็นสาเหตุ โดยเฉพาะบ้านดินนะคะปลวกไม่ได้กินดินนะคะปลวกนี่เดินไปหาอาหารก็อย่างเงี้ยค่ะประตูวงกบไม้อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องดูแลนะคะ ข้อที่2ค่ะหลังคาค่ะหลังคาไม่รั่วก็คือไม่รั่วก็คือไม่เจอความชื้นปลวกเขาชอบอยู่กับความชื้นนะคะ ข้อที่3ค่ะย้อนไปเรื่องการก่อสร้างนิดนึงนะคะตั้งแต่ฐานรากเลยค่ะถ้าเราทำฐานรากเพื่อป้องกันความชื้นไม่ให้ขึ้นมาบนผนังบ้านดินก็จะช่วยป้องกันปลวกได้ค่ะ นั่นแหละค่ะก็จากแม่เน่งดูแล้วนะคะวงกบประตูหน้าต่างที่บ้านนี้ก็ไม่ได้โดนปลวกกินนะคะ ก็มาเดินดูร่องรอยเขาหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะเขาเดินค่ะเขาเดินผ่านผนังดินน่ะเพื่อที่จะไปหาอาหารนะคะดูนะคะก็ไม่เจอตัวเขานะคะเราก็ลูบๆออกเนาะบ้านหลังนี้ก็คือบ้านพี่สาวค่ะสร้างมา10 ปีแล้วไม่ได้อยู่นะคะก็มานานๆมาทีนึงค่ะก็เดินมาดูสำรวจกันหน่อยค่ะ ที่สำคัญต้องเฝ้าระวังค่ะคอยดูพวก เศษไม้เศษกระดาษอะไรที่จะเป็นตัวที่ให้เขาขึ้นไปแต่จริงๆในบ้านดินเราก็ไม่มีอะไรนะคะมีแต่ผนังดินค่ะไม่มีอะไรที่เป็นไม้ไม้ก็คือขอบประตูหน้าต่างค่ะเดี๋ยวดูตรงนี้เลยค่ะนี่ตรงนี้เป็นรูเลยค่ะแต่ก็ไม่เจอตัวเขานะคะ แต่เขาก็ไม่น่าจะเข้าไปกินอะไรจนพังนะคะในบ้านดินเพราะไม่มีอะไรในบ้านมีแต่ผนังดินอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ถ้ามีซิงค์มีตู้ไม้อันนั้นก็ต้องควรระวังหน่อยนะคะเขาก็จะ กองทัพปลวกรุนแรงเหมือนกันนะคะค่ะเดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็มีบริษัทกำจัดปลวกมีอะไรค่ะใช้สเปรย์แล้วก็ใช้อะไรเขาเรียกสันเจียเปล่าค่ะ ราดอะไรแต่บ้านแม่เองก็ใช้ พวกนี่ค่ะ DIY น้ำขี้เหล็กอะไรฉีดไล่เขาเฉยๆค่ะเขาไม่หนีหรอกค่ะปลวกค่ะอยู่บนโลกมานานแล้วนะคะคงไม่สูญหายนะคะเราต้องเฝ้าระวังนะคะ อ๋อสรุปข้อดีของเขาก็มีนะคะปลวกนะคะทางอ้อมค่ะช่วยย่อยสลายให้เกิดจุลินทรีย์และแร่ธาตุต่างๆในการเกษตรนะคะอันนี้มองโลกในแง่ดีเราก็ได้กินเห็ดนะคะค่ะปัญหาปลวกนี้คงไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะ ก็อันดับแรกก็อย่างที่มันเองบอกไปแล้วค่ะก็เราก็ควรหมั่นตรวจสอบดูแลป้องกัน ค่ะก็ อันดับที่2ก็ก่อนที่จะสร้างก็ต้องกระฐานรากเลยค่ะ สมัยใหม่เขาก็มีการที่วางท่อไว้เลยอะไรค่ะ แต่ก็คงแก้ไขกำจัดได้ชั่วคราวนะคะตราบใดที่ยังมีไม้มีความชื้นมีอะไรก็อย่างเงี้ยค่ะ สอดส่องดูแลไปค่ะ แต่ยังไงอ่ะปลวกไม่ได้กินบ้านดินจนพังแน่นอนค่ะ เพราะว่าบ้านดินเขาก็ยังคงแข็งแรงอยู่นะคะ ค่ะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆ สวัสดีค่ะ